ขัดสีรถบ่อยๆสีรถจะบางจริงหรือไม่ ตอบว่าจริงนะครับผมแต่คราวนี้การขัดสีบ่อยๆเนี่ยมันก็มีการขัดเบาขัดหนักขัดชักเงาขัดลบรอยโปรแกรมการขัดน้ำยาที่เลือกขัดฟองน้ำที่แป้นขัดเอามาขัดเนี่ยแต่ละอันเนี่ยมันก็กินหน้าแลกเกอร์ไม่เท่ากันนะครับมันก็อยู่ที่ประสบการณ์ช่างแต่ว่าเอาตามตรงเลยยิ่งขัดบ่อยยิ่งสีบางนะครับบางคนไม่ต้องขัดบ่อยครับแต่ว่าขัดครั้งเดียวขัดหนักๆเลยก็บางได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่อยากให้รถเป็นรอยง่ายๆแล้วไปขัดสีกันบ่อยๆนะครับเราก็ควรจะเคลือบแก้วกันหรือเคลือบแว็กกันบ่อยๆนะครับแล้วแต่งบประมาณแล้วแต่เวลาของแต่ละคนมากกว่านะเพราะการเคลือบแว็กบ่อยๆเนี่ยหรือการเคลือบแก้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มชั้นเคลือบนะครับแต่ว่าเป็นการชั้นเคลือบแบบชั่วคราวนะครับทำให้เวลาเกิดริ้วรอยเนี่ยมันก็จะเกิดการลื่นไถลออกจากความลื่นของผิวรถนั่นเองนะครับไม่ค่อยเกิดรอยบนตัวรถนะครับแต่เมื่อมันเกิดรอยไปแล้วนะครับมันก็จะมีน้ำยาอยู่2แบบคือเอามากลบรอยแต่การกลบรอยเนี่ยมันสามารถกลบได้เพียงชั่วคราวผ่านการล้างสักครั้ง2ครั้งรอยมันก็จะค่อยๆโผล่กลับขึ้นมาอีกนะครับแล้วรอยที่ว่าเนี่ยก็ต้องเป็นรอยบางๆด้วยนะครับเป็นพวกรอย swirl รอยขนแมวอ่อนๆนะครับรอยขีดข่วนจะกลบไม่ได้แต่การขัดสีเนี่ยคือเอารอยออกไปเลยนะครับคือเอาหน้าแลกเกอร์เนี่ยที่ดีเนี่ยออกไปให้เสมอกับรอยที่กินลงไปนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นการขัดสีบ่อยๆไม่ดีแต่การเคลือบสีบ่อยๆดีครับ